ในบริบทโลก สังคม และสิ่งแวดล้อมที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่หยุดยั้ง ภาคธุรกิจต้องเติบโตควบคู่ไปกับการคำนึงถึงคุณค่าที่ส่งมอบตลอดขั้นตอนการดำเนินงาน บริษัท อสมท จำกัดมหาชน ยังคงยืนหยัดหน้าที่สื่อมวลชนมืออาชีพที่อยู่คู่สังคมไทย และพร้อมก้าวไปสู่บทบาทใหม่ ในการร่วมขับเคลื่อนสังคมไทยสู่ความยั่งยืน
อสมทมุ่งทำหน้าที่สื่อสารมวลชนในการสร้างคอนเทนต์ส่งมอบผลิตภัณฑ์และบริการที่ดีในแนวความคิดสื่อดีสังคมดี เรามีเป้าหมายในการที่จะสร้างสรรค์และก็สร้างแรงบันดาลใจเพื่อนำไปสู่สังคมที่ดีและยั่งยืนครับ เราให้ความสำคัญในเรื่องของความน่าเชื่อถือความถูกต้องการนำเสนอคอนเทนต์หรือผลิตภัณฑ์ของอสมทเนี่ยสามารถอ้างอิงและตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ครับ เรายังไม่ลืมที่จะมองเห็นคนที่อยู่รอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นตัวเราเอง สิ่งแวดล้อม สังคม หรือชุมชน เพื่อที่จะพัฒนาธุรกิจของเราเนี่ยให้เติบโตควบคู่ไปกับความยั่งยืนตามหลัก อี เอส จี ด้านสิ่งแวดล้อมเราเริ่มรณรงค์ในการใช้พลังงานสะอาดโซลาร์เซลล์มาใช้ในองค์กร นอกจากนั้นก็จะมีการลดของเสียที่เกิดจากการทำงาน รวมถึงจับมือกับพันธมิตรในการรีไซเคิลกระดาษและขวดพลาสติก ด้านสังคมนะครับ อสมทก้าวสู่อีกบทบาทหนึ่งของสื่อสารมวลชนในการนำเสนอข้อมูลที่จะสร้างความยั่งยืนสร้างสังคมที่ดีให้กับคนรุ่นต่อไป ภายใต้แบรนด์ MCOT ESG Insight สร้างคุณค่าสู่ความยั่งยืน ทั้งหมดนี้เราตั้งอยู่บนพื้นฐานธรรมาภิบาลองค์กรนะครับ โดยให้พนักงานทุกคนเนี่ยใช้เป็นเข็มทิศในการทำงาน โดยคำนึงถึงผลลัพธ์ที่ดีต่อประชาชน มุ่งหวังสร้างการเปลี่ยนแปลงสู่การเป็นสังคมที่ยั่งยืน